อ่ะพบกับศิลปินท่านต่อไปกันเลยครับ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมากับศิลปินท่านต่อไปครับ
ศรเพชร สมพรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ทุกท่าน ฝากไว้หนึ่งผลงานเพลงนะครับ ศิลปินเยอะเลย สวยจนล้นไปคนเอามาจากไหน
ตบมือเลยคร
ไม่สวยับาดใจ
บ
สวยกว่าใครในพื้นไทย สวยทั้งตัวทนหัวสวยไปทั้งสิ้นดุจดังหงส์ล่องดินมาอวดโฉมชินให้คนคลั่งไคล้ หากว่ามี เวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อว่าคนแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร หล่อมาก เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้สร้างไว้ จะเป็นของใครใครได้โชคดี อยากเป็นอะไร สองสายร่างกายก็คงแน่อยู่ตรงนุ่มนุ่ม
ขอบคุณมากครับผม
อยากสุขก็คงสุขี
ขอบคุณครับ
สวยเหลือเกินหน้าเดินเพียงหัวดูดีสวยจบล้นคนดีได้กอดสักที ไม่ลืมพระคุณ สวัสดีขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทีมงาน พี่สาวขอบคุณมาลัยรางวัลทุกคน ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผมอีกสักครู่นะครับพบกับพี่แนนนะลุพลนะครับผม เดินทางไกลมาจากชลบุรีเลย
จาก ชลบุรีครับ
ครับผม
ไม่ต้องกลัวฝนนะครับฝนเทียมตัวไม่เปียกนะครับ
หากว่ามี
ใครบอก
เวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อว่าคนแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้
ขยับได้นะครับขยับได้ครับ
อยากจะรู้สร้างไว้ จะเป็นของใครใครได้โชคดี อยากเป็นอะไร สองสายร่างกายก็คงแน่อยู่ตรงนุ่มนุ่ม อยากสุขก็คงสุขี สวยเหลือเกินบังเอิญน่าเดินดูดีสวยจนล้นคนดีตำแหน่งสามี นั้นยังว่าง ไหม
ตบมือดังๆสักครั้งนะครับให้กับพระเอกศรเพชรสมพรครับ
ขอบคุณครับ สำหรับขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆแม่ๆที่ติดตามมาด้วยวันนี้ก็
ครับ
อาจจะดูโหลอาจจะดูลอยๆนิดนึงหน้าตาตื่นตั้งแต่เช้านะไปแสดงที่โรงละครแห่งชาติของอาจารย์พงศักดิ์มาก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับเชียร์เป็นกำลังใจเดี๋ยวพบศิลปินท่านต่อไป
ครับ ครับ ครับ
อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนเป็นคำอวยพรสั้นๆจากผมแล้วกันนะครับ
สาธุ
ขอบคุณครับ